สวัสดีครับนะครับพบกับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับสำหรับลูกค้าที่ถามว่า แฟนเพจ Facebook เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับตามชื่อ นะครับเกรียงศักดิ์เมล็ดและท่อนพันธุ์หญ้าอาหารสัตว์นะครับเดี๋ยวลูกค้าเจอเองนะครับ เบอร์ติดต่อก็เบอร์นั้นเลยนะครับเบอร์ไลน์ก็ add มาได้เลยนะครับตอนนี้พามาดูเมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่ที่ ผ่านการคัดแล้วนะครับโอ้สวยมากเลยนะครับนี่ นะครับเมล็ดเต็มนะครับคือเวลาที่เราสัมผัสเนี่ยเวลาที่เราจับเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเมล็ดตัวไหนเต็มไม่เต็มเมล็ดตัวไหนมันแบบมีสิ่งเจือปนหรือเปล่านะครับเมล็ดสวยฮะเมล็ดขาวนะครับแล้วก็ เมล็ดเต็มมากมือเวลาที่เราจับมือเราจะรู้สึกได้เลยว่าเมล็ดมันค่อนข้างเต็มนะครับตัวนี้คือเมล็ดหญ้าลูซี่นะครับปี ที่เราจะมาปลูกก็คือปี64ปีนี้นะครับ ที่ ตัวนี้คือเราเอามาคัดเองเลยนะครับตัวนี้เราสั่งมา เพื่อมาคัดเองเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คือ เมล็ดพันธุ์หญ้าลูซี่นะครับ ที่ยังไม่ได้ผ่านการคัดนะครับ เนี่ยถ้าสมมติเรากำมา1 กรัม <coughs> ว่าไอคายมันออกนะครับถ้าสมมติเรากำมา1 กรัม เราเทียบ กำมา1 กรัมนะครับ แล้วเทียบกับน้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งที่กำมา1 กรัมรู้สึกว่าน้ำหนักจะต่างกันตัวนี้จะหนักกว่าประมาณ 40% นะครับก็คือตัวนี้ก็จะมีพวกเมล็ดลีบแล้วก็พวกฝุ่นพวกอะไรเยอะเลยนะครับนี่คือเมล็ดที่ยังไม่ทันคัดนะครับเมล็ดที่เราจะจัดจำหน่ายให้ลูกค้าก็คือเมล็ดที่คัดแล้วนะครับแล้วก็ผ่านการเป่า นะครับเป่าเมล็ดลีบแล้วก็เศษฝุ่นเศษอะไรออกทั้งหมดแล้วแล้วก็ความคงความคายก็เป่าออกหมดแล้วนะครับก็จะเหลือแค่เจือปนน้อยมากนะครับก็คือพวกนี้ก็คือเมล็ดพร้อมปลูกพร้อมจำหน่ายแล้วก็เป็นเมล็ดที่เต็มนะครับเมล็ดที่เอาไปปลูกแล้วอัตรางอกที่ค่อนข้างสูงนะครับอัตรางอกค่อนข้างสูงแน่นอนแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ บางทีก็จะเป็นเมล็ดที่เขาขายในราคาที่ถูกมากนะครับพวกนี้นะครับก็คือเมล็ดที่ยังไม่ได้ผ่านการคัดเมล็ดที่เก็บมาจากสวนแล้วก็เขาเอามาจำหน่ายเลยโดยที่ไม่ผ่านการคัดนะครับจริงๆแล้วอย่างนี้ก็ไม่เหมาะที่จะปลูกเท่าไหร่นักนะครับอย่างนี้ก็ไม่เหมาะที่จะปลูกเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่ามันเป็นเมล็ดที่ยังไม่ได้คุณภาพนะครับ เรา ซื้อเมล็ดที่คัดแล้วไปปลูกดีกว่าเห็นความแตกต่างนะครับ นี่คือตัวที่คัดแล้วนะครับ เมล็ดหญ้าลูซี่ที่คัดแล้วนะครับนี่คือเราจะเห็นความแตกต่างได้ชัด ตรงนี้ก็คือมีทั้งเศษฝุ่นเศษใบไม้เศษกิ่งไม้นี่ ฝุ่นฟุ้งเลย นะครับ แต่ไอตัวที่คัดแล้วจะไม่มีเมล็ดขาวสวยนะฮะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับเมล็ดพันธุ์หญ้าก็ติดต่อมาได้เลยนะครับมีจัดจำหน่ายให้ลูกค้าอยู่ ตลอดปีนะฮะตลอดปีนะครับมีทั้งทุกชนิดมีทั้งลูซี่คือทุกอย่างนะฮะ ลูซี่กินนีมูราโต้ตาตั้มสวิตจัมโบ้ต่างๆนะครับถั่วฮามาต้าถั่วคาวาเขตอะไรต่างๆสามารถออเดอร์มาได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีจัดจำหน่ายให้ลูกค้าทุกชนิดเลยนะครับทุกชนิดเลยนะฮะ โอเค พาลูกค้ามาดูเมล็ดหญ้าลูซี่สวยๆนะครับ